สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูอีกแล้วเนาะกับช่อง Thailand Channel นะคะ หนูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะคะ ก็วัคซีนที่หนูได้รับมาก็เป็น ยี่ห้อที่ดีที่สุด นะคะยี่ห้อที่ดีที่สุดที่ผู้คนทั่วโลกยอมรับนะคะอันดับหนึ่งนะคะประมาณนั้นแหละนะก็โชคดีนะคะที่ <laughs> ไปเจอนะคะ คือในเพจ สาธารณสุขชลบุรีนะคะเขาได้โพสต์ลงเนาะหนูก็นานๆครั้งจะเข้าไปดูเฟซสักทีหนึ่งนะคะก็บังเอิญไปเจอนะคะวันนั้นนะก็ไม่รู้ว่าเขาให้รับลงทะเบียนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละนะคะแต่วันนั้นนะบังเอิญว่าไปเจอนะคะก็เลย ลองเข้าไปอ่านเขาบอกว่าสามารถ walk in เข้าไปได้เลยนะคะสามารถ walk in ได้เลยก็ ไม่ต้องทำอะไรนะคะแค่สแกนแล้วก็แคปหน้าจอนะคะว่า นี่นะเราลงข้อมูลไว้แล้วแล้วก็ไปรับบัตรคิวที่โรงพยาบาลได้เลยนะโรงพยาบาลที่หนู ไปรับเนี่ยคือโรงพยาบาลชลบุรีนะคะโรงพยาบาล รัฐบาลนะคะ ดีมากๆเลย ทีแรกหนูก็ไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะได้ รับวัคซีนที่นะที่ดีนะคะนั่นแหละ ก็ ไป ลงทะเบียนเสร็จนะ ลงทะเบียนเสร็จหนูก็เลย ลองถามกับ คุณพยาบาลนะคะที่รับเราเนี่ยแหละนะคะรับเรื่องเราทำเอกสารนั่นนี่ หนูถามว่าหนูสามารถเลือกวัคซีนที่หนูต้องการได้ไหมเพราะว่าในโพสต์น่ะเขาบอกว่า เราสามารถเลือกยี่ห้อได้เลยยี่ห้อที่เราต้องการนะคะเขาบอกว่าได้นะคะคุณพยาบาลบอกว่าได้เลือกได้เลยนะคะต้องการยี่ห้อไหนเขาก็ โอเคหนูก็เลือกยี่ห้อนี้เขาก็จัดแจงทำเอกสารให้หนูแล้วก็ไปรอคิวฉีดรับวัคซีนนะคือดีมากๆเลยนะคะไม่คิดว่าจะได้เนาะคือคนอื่นก็ไปเสียเงินซื้อเนาะตอนนั้นเราก็แบบยังรอของทางรัฐบาลอยู่นี่แหละที่เราไปลงทะเบียนไว้นะคะแล้วทีนี้เนี่ยไม่ได้ไม่มีไม่ออกไม่แอะไม่อะไรเลยเป็นครึ่งปีนะคะไปลงตั้งแต่ก่อนชาวบ้านเขาอสม.ด้วยนะคะที่มาขอรายชื่อเรานะ มาเอารายชื่อเราเอาบัตรประชาชนเราไปกรอกข้อมูลให้เรารอบอกว่าให้เรารอสุดท้ายคือจนทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นโทรมานะคะจนหนูได้ไปรับมาแล้วโอเคก็ดีไปถ้าหนูรอเขานะหนูก็คงจะได้ยี่ห้ออื่นแหละคงไม่มีทางเลือกนะ แต่มันก็เกินไปนะคะคือมันนานนะหนูก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงระบบมันอะไรยังไงเขาทำอะไรของเขานะเขาจะมาเอารายชื่อบัตรประชาชนเราไปทำอะไรนะ เนาะเป็นอสม.หมู่บ้านด้วยนะคะ นั่นแหละ ก็ผลข้างเคียงก็ ของหนูเนี่ยถือว่าปานกลางนะคะคือจะปวดแขนมากนะคะปวดแขนแบบ ระบมทรมานแบบนอนไม่ได้นะคะนอนไม่สามารถนอนได้เลยเหมือนเขาปลุกเราตลอดเวลานะพอหลับลงหลับสนิท เอาตุ๊บตุ๊บตุ๊บปวดขึ้นมาอีกแล้วคือปวดเข้าเส้นนะปวดทุกอนูเลยเส้นมือเนี่ยคือปวดหมดเลยนะแล้วมือหนูเนี่ยบวมนะบวมเส้นเลือดเนี่ยบวมนะคะปวดแบบปวดร้าวนะคะ แต่พอเวลาเราทำอะไรเพลินๆอ่ะมันก็จะไม่ค่อยปวดแต่ถ้านอนอยู่นิ่งๆอ่ะมันจะปวดมากๆนะคะตรงมือเนี่ยคือจะปวดมากเลยนะคะ ตั้งแต่หัวไหล่ลงมาเนาะหลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนกันนั่นแหละบางคนก็มีไข้แต่หนูไม่มีไข้นะคะถือว่าดีนะปวดอยู่ประมาณ2วันนะทรมานอยู่นะ <laughs> ไม่สามารถที่จะยกอะไรได้นะ ทีแรกก็คิดว่าจะคงไม่ปวดเพราะว่าหลังจากรับวัคซีนแล้ว2ชั่วโมงมันไม่มีอาการปวดอะไรเลยนะมาออกฤทธิ์ทีหลังหลังจากที่เราถึงบ้านแล้วนะคะก็อาการปวดเนี่ยมันจะคล้ายกับ ใครเคยได้รับวัคซีน กันบาดทะยักป้องกันบาดทะยักอ่ะคงจะเหมือนกันนะหนูรับมา10 ปีนะ วัคซีนป้องกันบาดทะยักนะคือจะปวดมากนะคะปวดเป็นก้อนเมฆเลยตรงที่เขาฉีดนะเหมือนกับว่าเป็นยานั่นแหละยามันไม่กระจายไปตรงอื่นมันจะปวด ตอนนั้นนะคือหนูปวดจนไข้เลยนะคะปวดไข้ประมาณ3วันนะก็หายนะไข้เพราะวัคซีนเนี่ยนะคือมันปวดแขนมากนะแต่ว่ามันไม่ได้ปวดแบบลงมือลงนิ้วมืออะไรแบบนี้ไม่เหมือนครั้งนี้นะ ครั้งนั้นเนี่ยคือปวดเหมือนกับว่าปวดแค่ ลงมาถึงศอกนะปวดแค่นั้นแต่มันก็จะปวดมากเหมือนกันนะ แล้วอาการอีกอย่างหนึ่งก็ จะมีหน้าบวมนะเมื่อวานเนี่ยหนูสังเกตหนูกิน คลิปส้มตำใช่ไหมหน้าหนูก็ยังบวมอยู่นะยังแบบยุบไม่เต็มที่นะคือคืนแรกเนี่ยที่รับวัคซีนมาใช่ไหมประมาณ6ชั่วโมงหลังรับวัคซีนมาเนี่ยหน้าบวมนะตกใจอยู่เหมือนกันปกติหนูจะชอบส่องกระจกในห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำเนี่ยหนูจะชอบส่องกระจกทุกครั้งไม่รู้เป็นอะไรนะส่องหน้า ก็ ตกใจนะตกใจ ข้างใต้ตาเนี่ยบวมนะหน้าเนี่ยก็บวมแต่ว่าไม่ได้บวมเป่งอะไรมากมายนะคะบวมปานกลางระดับหนึ่งนะแล้วใต้ตาเนี่ยก็เป็นเยื่อแดงๆนะตาเนี่ยจะแดงด้านล่างนะตรงตาขาวเนาะด้านบนไม่แดงนะก็อาจจะเกิดจากนั่นแหละหน้าเราบวมมันตึงเนาะมันก็เลยทำให้ตาแดงไปด้วยนะ อาการอีกอย่าง ก็จะมีเจ็บคอนะคะต่อมทอนซิลนะเหมือนกับว่าเจ็บต่อมทอนซิลอะไรประมาณนั้นต่อมทอนซิลอักเสบนะอันนี้หนูไม่รู้ว่าหนูคิดไปเองไหมนะคะแต่ว่า วันนั้นน่ะพอไปรับวัคซีนมาใช่ไหมกลับจากโรงพยาบาลเนาะหนูก็ไปซื้อ ส้มตำปูปลาร้ามากินนะแบบไม่เผ็ดนะปูปลาร้านะ ก็กินพอกินเช้าตื่นขึ้นมา เจ็บคอนะอยู่ดีๆก็เจ็บคอปกติหนูก็กินของหนูประจำแต่ไม่เคยเจ็บคอแบบนี้นะเจ็บเลยนะเหมือนต่อมทอนซิลอักเสบ ก็ ไม่สามารถอดทนได้นะก็ มันปวดหลายวันนะปวดหลายวันหนูก็เลยไปซื้อยามากินเนาะนี่ก็กินได้4วันแล้วอาการก็ดีขึ้นนะคือเกือบจะหายแล้วแหละแต่ก็ยังแบบมีแป๊บๆอยู่นะกินยาแก้อักเสบนะ กินวันละเม็ด2เม็ดวันละ2เม็ดนะ นั่นแหละ ก็หนูไปรับมาวันอังคารเนาะวันที่14ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็จะ1อาทิตย์แล้วเนาะ1อาทิตย์แล้วก็รับอีกเข็มหนึ่งเข็มที่2เนี่ย คือวันที่5มกราคมนะคะ นั่นแหละ ก็มาบอกถึงผลข้างเคียงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหนูไม่แนะนำให้ดื่มแอลกอฮอล์นะ คุณหมอเขาก็บอกในห้องนะที่ให้เราไปนั่งพักนั่งรอใช่ไหมดูอาการใช่ไหม เขาก็บอกว่า ควรงดแอลกอฮอล์ประมาณ1อาทิตย์ก็คงจะจริงเหมือนอย่างที่เขาบอกนะเพราะว่าหนูลองของไปแล้วไง <laughs> หนูว่าลองไปแล้วนะ ประมาณ3วัน <laughs> ที่ไปรับวัคซีนมาลองดื่มเบียร์ดื่มแล้วมันไม่มีความรู้สึกมันไม่เมาไม่อะไรเลยนะคะไม่เมาไม่อะไรแต่ว่าก็ง่วงนอนเหมือนเราเมานะ แต่มันจะจุกนะจุกตรงนี้ปกติหนูดื่ม1ขวดเนี่ยคือมันจะเริ่มแบบซึมๆแล้วนะ ซึมๆแบบ ร่างกาย <laughs> เหมือนกับว่าเริ่มลอยแล้วแต่นี่ดื่มเข้าไปมันไม่มีความรู้สึกแต่มันก็ง่วงอยู่แล้วมันก็จุกตรงนี้แสบๆตรงลิ้นปี่นี่นะ แล้ว ไม่สามารถที่จะดื่มต่ออีกได้นะหลังจาก1ขวดนะคือ ใกล้จะหมดขวดเนี่ยคือเริ่มง่วงมากแล้วนะ นะมันก็แปลกเนาะเหมือนกับว่ามันไปตีกับวัคซีนนะคะนั่นแหละเหมือนกับว่าวัคซีนมันกำลังทำงานอยู่นะตอนนั้นก็ยังไม่หายปวดแขนนะแต่ก็ยังแบบลองอยากลองไงนะว่ามันจะเป็นยังไงนะคือดื่มไม่ได้จริงๆนะมันไม่ เหมือนไม่มีฤทธิ์ไม่อะไรมันไม่ออกฤทธิ์เหมือนกับว่าวัคซีนมันแรงนะมันไปตีหมดเนี่ยมันไปตีแอลกอฮอล์หมดแล้วมันก็ทำให้เราแบบมีผลข้างเคียงคือจุกอกนะจุก นะมันจุกไม่มากนะแต่ว่าเหมือนกับว่าเหมือนเราไม่ได้กินแอลกอฮอล์ไม่ได้ดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะ ก็ไม่แนะนำเนาะสำหรับใครที่ ติดมากๆที่คุณหมอในบางช่องเขาบอก คือถ้าอดไม่ได้ก็กินภายใน2วันนะภายใน2วันที่รับวัคซีนมาคือเขาบอกว่าถ้า ถึงขั้นลงแดงก็ควรจะงดภายใน2วันเนี่ยแต่ถ้าร่างกายปกติคนปกติที่ไม่ดื่มงดได้ก็ เว้นระยะสักอาทิตย์หนึ่งนะนั่นแหละก็คงจะเหมือนอย่างที่เขาบอกนะมันก็จริงเนาะ เราอยากลองของไง <laughs> แล้วก็โดนของจริงด้วย <laughs> โอเคขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆนะคะขอบคุณที่ follow กันเนาะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบายลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเมื่อวานดูหน้าตัวเองกินส้มตำแล้วก็อู้หน้ายังบวมอยู่ รู้สึกไม่ค่อยดีนะคะบ๊ายบายลาไปแล้วขอบพระคุณครับ